เป็นก่อนนะครับ
สาธุชัยสิทธิ นี่เลยจะในวันนี้หากก็เป็นวันดีสลีสุขมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายเจ้ามูลศรัทธาหลวงพ่อนรงค์ประภากโรวัดประตูต้นพึ่งท่านางลอยได้มีสมณะเมตตาได้มอบน้ำดื่มจำนวน100 แพ็คมาร่วมบุญร่วมกุศลในงานตั้งธรรมหลวงที่วัดบรรพตสถิตซึ่งจะมีขึ้นในวันที่27เดือน กรกฎาคมวันที่24เดือนสิงหาและก็วันที่28เดือนกันยา3วันก็ขออำนวยพรสมณศรัทธาหลวงพ่อได้เจริญในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาญาติโยมที่อุปถากอุปถัมภ์วัดวาอารามวัดประตูต้นพึ่งท่านางลอยตลอดถึงคนโยมที่เป็นสะพานบุญได้นำน้ำดื่มมาในวันนี้ท่านเจ้าพร้อมกับครอบครัวลูกหลานต่างเต้าทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนจักหื้อก่อปันมาจักหาก่อปันได้แม้ศรัทธาท่านเจ้าจะเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ต้องไกลเที่ยวไกลก็ขอให้ได้ปลอดภัยในทุกเส้นทางยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโส ยะถามณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง เดี๋ยวเอาไว้ในส่วนหนึ่งแล้วกัน เป็นน้ำดื่มที่เป็นน้ำดื่มของวัดบริษัทเป็นทำส่งวัด ในกิจกรรมต่างๆตลอดถึงหลวงพ่อก็ได้นำไปช่วยเหลืองานตึง ท้องที่ท้องถิ่นในวัดในวาต่างๆแม้กระทั่งตอนมีประสบภัยน้ำท่วมนะหลวงพ่อก็ได้นำมาช่วย ถ้ากลุ่มใดองค์กรใดเปิ่นไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยหลวงพ่อก็จะฝากน้ำดื่มไป อาตมาภาพก็เป็นตัวแทนหลวงพ่อไปหลายครั้งนะเอาน้ำดื่ม ซึ่งมีจืดติดอยู่นะวัดประตูต้นพึ่ง ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็มาที่วัดบรรพตสถิตทุกครั้งก็จะได้ น้ำดื่มนะของหลวงพ่อบ่เคยขาดวัดนี้เลยนะศรัทธา ถ้าครั้งใดเหลือก็เก็บไว้ก็เอาไปใช้งานต่อ อันนี้ก็คือความเมตตาของครูบาอาจารย์หลวงพ่อ ท่าน พระอธิการณรงค์ประภากโรวัดประตูต้นพึ่งฐานอังลอย ผ่านกับคุณโยมซึ่งเป็นลูกศิษย์คนกุฏิหลวงพ่อเนาะ อันนี้ก็ได้นำมาเป็นตัวแทนทุกครั้งที่หลวงพ่อฝากน้ำดื่มมา
มันออกตอนไหนออกตอนนี้ live นี่ ไลฟ์นี่ออกตอนไหน
ไม่ใช่ของ
ได้ที่ไป
ไม่ใช่ตอนนี้กดไว้ครับ ตอนนี้ออก คนที่เขาดูอยู่ก็เห็นกัน ถ้าหลวงพ่อดูอยู่ก็เห็น
ดูเดี๋ยวกลับไปเปิดให้ดูครับ ตอนเย็น สามชั้นพอ
เมื่อวานเนี่ยสมจิตเขาก็มา
ป้าตุ๋ยได้บอก
แม่ฟองแม่สมจิตแม่ปุ๋ย
ป้าตุ๋ยก็ว่าขึ้นมา จากวัดบรรพตแล้วก็ไป เทศธรรมที่วัดต้นผึ้ง
อ๋อ ตอนเข้ามาตอนพัก
ตอนเที่ยง
น้ำใจไมตรีจากหลวงพ่อพระอธิการณรงค์ ประภากโลมาถึงก่อนเขาแล้ว เมื่อวานนี้ญาติโยมจากวัดประตูต้นผึ้งนะ แม่รัตดา แม่สมจิตใจเย็น แม่ผ่องได้นำปัจจัยมาถวายเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์กัณฑ์รวม 1,700 บาท แล้วก็เป็นเจ้าภาพของแม่สมจิตใจเย็นเป็นเจ้าภาพกัณฑ์ปีขานอีก 1,500 บาทนะ วันนี้หลวงพ่อได้เมตตานำน้ำดื่มมาส่ง 100 แพ็คเป็นที่เรียบร้อยละ รับ
นี้ของผม
อ๋อ สาธุ สาธุ คุณโยมรับด้วยนะ สาธุนะ บุญรักษานะ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง บุญรักษา บุญรักษา กราบในเมตตาหลวงพ่อนะครับ ตอนนี้รับของเรียบร้อยแล้วครับ